เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนแทงตรงนี้เฮ้ยหลุดเดียวซาร่าหลุดเดียวยิงเรียบ
เฮ้ย ไม่พูดน้ำเฮ้ย
เรียบร้อยซาร่า
ล้ำหน้าไหม ไม่ล้ำหน้านะ
ล้ำหน้าเปล่า
ไม่ล้ำครับไม่ล้ำมาจากด้านหลังลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์นะ
โอ้
ประ
เอาแล้วซาร่าอีกแล้ว
ประตูแรกมาแล้วนะครับประตูแรกมาแล้ว
โอ้โห ซาร่าครับเอาแล้วครับสวยแทงสวยจริงแจ็คกี้
ต้องดูภาพช้าฮะดูภาพช้า
แล้วดูใครจ่ายครับวันดุ้มหรือเปล่า
น่าจะเป็นจังหวะสอง เขิร์ติสโจนหรือเปล่าโอฟามิโน่ครับฟิมิโน่
โอ้เฟอร์มิโน่ โอ้จ่ายลูกนี้สวยจริงและซาร่า world class จริงๆครับชิปครับ
คือไม่ ไม่ล้ำหน้าชัดเจน
โอ้ยิงขาวสะอาดเลยลูกนี้โอ้โหสุด
เนี่ยจากที่ผมวิเคราะห์ก็คือลิเวอร์พูลต้องใช้ฟิมิโน่ดึงผู้เล่นเข้ามาเพื่อรับบอลจากแถวสองแล้วก็ใช้ตัวสอดขึ้นไปแล้วก็แทงเนี่ยก็ได้ประตู
ลูกนี้ขาวสะอาดแล้วชิปโอ้โหแจ็คกี้
เอาละครับตอนนี้ลิเวอร์พูล
อืม
ออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ ได้ในช่วงเวลาที่พอเหมาะนะฮะ
อ่าครับ สาลากู เฮ้ย
หลายหลายเดอะคอปหลายๆคนก็คงจะคลายความกดดันไม่แพ้แอดมินนะฮะตอนนี้
โอ้โดนเยอะครับช่วงนี้เอาละครับซาร่ายิงนาทีที่สิบแปดนะครับนำไปแล้วลิเวอร์พูลของเราโต้ขับอันตรายนะครับลูกนี้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดชะลอเกมนะครับ
ไม่แพ้กันครับ
จ่ายลูกนี้โอ้โหแล้วก็เอา หลุดไป โอ้ย
โอ้หนึ่งหนึ่งจริงๆนะฮะ โอ้โหลูกนี้
เมสันกรีนวูดครับ
ล็อบโบ้มงไม่ถึงนะฮะ
โอ้โห
บอลไม่มีอะไรเลยครับบอลไม่มีอะไรเลย
หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ เป็นกรีนวูดนะครับลูกนี้น่าจะพลาดนะครับล็อบโบมงไม่ถึง โอ้ย
คือเราไปพลาดการทำเกมลุกที่กรอบเขตโทษนะ ทำให้มันจบไม่ได้แล้วทีนี้แมนยูก็สวนกลับเร็ว
โอ้ลูกนี้ มงไม่ถึงหรือยังไง
เจมินเนอร์ฮะโอ้
เจมินเนอร์ไม่ถึงแล้ว
แล้วลิดวิลเลียมกับฟาบินโญ่อะ
แล้วล็อบโบล็อบโบลงไม่ทันด้วย กรีนวูดนะครับยิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งแล้วครับ เป็นเทรนช์ยังไม่ทุ่มครับทุ่มมาให้ซาร่าโดนดักไปที่แม็กควายยังได้อยู่ครับ แล้วก็โดนบังออกไปครับ
มินเนอร์ด้วยอายุเขานะฮะเขาว่าเล่นสักหกสิบนาทีน่าจะพอละ
เป็นบอลทุ่มแมนยูครับ เจอร์เกนคล็อปปรึกษากับผู้ช่วยของเขาครับ เปเป้ลินเดอร์ บอลมาอยู่ที่กรีนวูดจ่ายลูกเอ้าลินวิลเลียมพลาดอี้กแล้ว
อีกแล วลิวิลเลียม
ลินวิลเลียมพลาดและฟอร์ดแล้วมาแปะลูกนี้โอ้ย
โอ้ โหลิวิลเลียม
ลีดวิลเลียมพลาดครับ
Another game around here.
แมนยูนำครับ
โอ้ โอ้ลูกนี้พลาดน่าเกลียดจริงๆนะฮะ
That's caused problems. He's frustrated.
ไม่น่าเชื่อว่า
Tried to make the intercept.
มันพลาดง่ายเกินไปนะแจ็คกี้
คือ เกมระดับนี้เหมือนที่เราเคยพูดกันแมตช์ที่แล้วคือจะลองใช้
บอลไม่มีอะไรเลยนะ
ลองลองใช้ดาวรุ่งไม่ได้นะฮะ
Tries to nick it there.
โอ้อีกแล้วฮะ
Away, there's the
ล้ำหน้า
เฮ้ยล้ำหน้านะ
onside.
ล้ำหน้านะ
ไม่ วี อาร์ ไม่ เอฟ เอ ครับ
โอ้เอฟเอครับไม่มี วี อาร์
จบเลย
โอ้รีดวิลเลียมเตะพลาดนะครับ
แล้วแล้วเขาไม่ทำแนวให้ดูด้วยนะ
โอ้โหง่ายๆเลยอ่ะ
Offside, that would have played him onside because Williams was definitely trying to clear it, wasn't there?
โอ้ย
Off him. That uh, Law has been uh, high
ล้ำหน้าครับดูจาก
recent games.
ตาเปล่านี่ล้ำหน้าไหมอะ
คือเขาต้องลากเส้นให้ดูลากแนวแต่ว่าเขาเขาไม่ทำเลย
And put the ball in the corner.
ไม่ทำ
เอฟ เอ ครับไม่มี วี เอ อาร์ นะครับ แล้วก็ แมนยูได้ประตูนะครับขึ้นนำไปแล้ว สองหนึ่ง นะฮะจากมาคัส แรชฟอร์ด
โอ้โห
โดยคนที่พลาดก็คือรีดวิลเลียมนะฮะ
เราเพิ่งจะพูดกันไปเมื่อพักครึ่งนะ
ปัญหามันก็อยู่ที่กองหลังนั่นแหละ
Half of the ball, frustration for him.
นิดเดียวฮะลูกนี้ ได้โอกาสเด่งๆแล้วนะฮะเอาละครับลิเวอร์พูล
United, the job is
เอาด้านซ้ายฟีมิโน่แล้วต่อมินเนอร์ซา
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วซาร่าโอ้ยยูซีแล้วยิ่งได้โอ้ซาร่า
ตัดกลับมาลิเวอร์พูลตีเสมอ
ซาร่าครับโอ้โห โอ้ ซาร่าอีกแล้วครับท่านโอ้โหลูกนี้ ใครจ่ายวะเมื่อกี้ก้มหน้าเงยหน้ามา
เจมิเนอร์ไม่รู้ว่าจ่ายไหมหรือว่าสกิดให้นะฮะต้องดูก่อนนะครับ
โอ้โหซาร่าครับลูกนี้ คนที่พลาดแฮร์รี่แม็กควายครับ เอาละครับกลับมาเสมอแล้ว
เอาละเริ่มต้นกันใหม่นะฮะดูน่าจะเป็นความผิดพลาดจากแดนกลางนะฮะ
อุ้ย โอ้จ่ายพลาดนะครับลูกนี้
นี่นะฮะนี่เราต้องต้องต้องฉกฉวยโอกาสจากตรงนี้ฮะ
โอ้โห โอ้โหหล่อครับเจมิเนอร์หลอกสุดยอด
หลอกให้ฮะ
ถ่ายบอลไปนั่นขวากับซาร่ามีพื้นที่ซาร่าจ่ายให้กับเทนส์เทนจับดึงว่ายิงเลยนะเซฟโอ้โห ดีนแฮนเดอร์สันเซฟครับโอ้โห นี่ลูกนี้ ถ้าเข้าเนี่ยความมั่นใจจะกลับคืนมาเลยนะโอ้โหดูซาร่าจ่ายลูกนี้ ตรงกลางก็มีนะฮะ
ก็ไม่อยู่ในกรอบเขตโทษนะวันนี้ก็ยิงก็ถือว่าไม่ผิดแต่ว่าถ้าจ่ายก็ได้ลุ้น
ครับ อย่างเป็นบอลลิเวอร์พูลครับ เตโก้หยอดมาตรงนี้ยังเคลียร์มาครับแมนยู แต่ยังเป็นบอลลิเวอร์พูลอยู่ออกมาทางด้านซ้ายซาร่าโอ้โห
โอ้ ยใจร้อนไปนิดนึงนะ
แต่วันนี้ยอมรับนะครับว่าซาร่ามีโอกาสและใช้ไม่เปลือง
ใช่
ใช้ไม่เปลืองนะฮะ
เอาละครับซาดิโอมาเน่ฮะ
อ้าว มาเน่ของผมมาแล้วมาเน่มาแล้วครับผม
คล็อป จะปิดบัญชีแล้ว
จะปิดบัญชี
จะปิดบัญชีฮะ
ก็ จะลืมหลังเลยนะกันตอนนี้
ก็เป็นเหมือนมวยปั้มฮะตอนนี้ คู่ต่อสู้กำลังเหนื่อยเราก็จะปิดบัญชีเลยโดยทำไม่ตายนะฮะ
เสียวเสียว
Need any second
โอกาสยิงตอนนี้นะแมนยูแซงไปแล้วนะเป็นสิบต่อหกนะฮะ
Inside the last fifteen minutes, if it's decided in ninety.
ฟรีคิก
Usually the player that puts the ball down, that's
ไม่น่าเสียฟาวล์นะ
Pedro Fernandes.
ไม่น่าไม่น่าฝาก
อืม ตอนนี้ครับมี แรดฟอร์ดเฟอร์นันเดส
Forson brings it forward.
แล้ว
Bruno Fernandes
บรูโน่น่าจะเป็น
ก็
takes it back.
ตัวยิงนะเพราะว่า เป็นตัวยิงฟรีคิกที่ดีของแมนยู
We're all good to
อะ
ครับ
go.
เอาครับลุ้นกันครับลูกนี้ บูโน่ยิงด้วยเรียบร้อยครับโอ้โ
Bruno Fernandes takes
เรียบร้อยแล้ว
ห
magic again.
บูโน่เฟอร์นันเดสยิงผ่ากำแพงเลยฮะกำแพงตั้งไม่ดีเลยฮะ
A scoring substitute to give Manchester United back the lead that they lost when
เดี๋ยวดูขอดูกำแพงหน่อยทำไมมันแตกอย่างนี้
fouled by Fabinho has been heavily punished.
หลังรั่วมากเลยวันนี้
Whether Liverpool defending was uh, maybe part of it, I'll leave that to Stuart Robson.
ว่าเหมือนเปิดให้ยิง
โหยิงดียิง ยิงดีด้วย
Places it in the corner. Alisson thinks he can see it. Maguire's in his way slightly. It goes over the top of
โอ้เตี ยโก้มงไม่โดนนะ
โอ้โห
Thiago. But it's hit with such power, such accuracy. I'm not sure Alisson could get across there. That's a brilliant free kick.
ลูกนี้ต้องยอมนะครับว่ายิงดีจริงๆ
Thiago
คือลูกสูตรเขาด้วยนะลูกสูตร
Pogba certainly does. Alisson
คือระยะมันใกล้เออระยะมันใกล้แล้วก็ผู้สาประตูมอง
เพราะว่าแม็กควายอืม
Uh,
ไม่ทัน
yes, you could say it's the goalkeeper's side of the wall, but Bruno Fernandes.
ก็สามสองครับแมนยูนำ
อ่านี่สกอร์
Yes, a couple of his teammates certainly helped
กลับไป เป็นแมนยูอีกแล้วนะฮะ
by
ลูกเกมกำลังดีๆเลยนะฮะ
บูโน่เฟร์นันเดสครับ
ลูกเกมกำลังดีๆเลยนะ ฮะ
Manchester United three, Liverpool two.
เฟอร์นันเดสลงมา
He was very good
มีทีเด็ดจาก ลูกตั้งเตะนะฮะ
twenty twenty, Bruno Fernandes, acquired right at the end of the recruitment transfer window to the one we have at the moment a year ago, and he's
โอ้ ย เอาละครับ ผม
ก็ต้องยอมนะฮะต้องยอมก็ตียังเป็นถ้วย เอฟ เอ ครับก็ยังในพรีเมียร์ลีกก็ยังยังยังมีลุ้นอยู่
อ่ะต่อเวลาอยู่ สี่นาทีครับสี่นาที สุดท้าย
Risky header, wasn't it, from Paul Pogba, trying to get it back to his goalkeeper. Lindelof, so risky, headed it away.
บอลอยู่ที่ ดิน
Maybe looked
ฮาร์เนสันสาดยาวมาตรงนี้
made it look riskier than it was. I think that it would have got
อ้าว
โอ้โห
to the goalkeeper, Alisson taking on Cavani
เล่นเล่นเสียวจริง บอลอยู่ที่ลีสวิลเลียม คิดถึงรอบเลนมากๆเลยครับ
in competition. And the two football clubs have really summed that as a fair rivalry now between, of course, Liverpool and Manchester City.
บอลอยู่ที่ล็อบโบ
After what's happened in the last uh,
ไม่รู้จะพูดยังไงมัน
two or three years in the title races.
This is the one that
เห็นเห็นเลยนะว่าพลาด
sets the, uh, the pulses racing, and the game has lived up to that.
บอลอยู่ที่
Five goals.
โรเบอร์สันตอนนี้กำลังใจ ยิ่งแย่ไปอีกนะ
Is it going to be a sixth?
Sliding to ground, there's the first challenge. Curtis Jones just stuck his leg in the way of it. It's a good bit of play.
A very responsible play, ambitious play from Curtis Jones, not panicking.
ทดเวลา ไปแล้วสองนาที ครับ
He's got a free kick. It's a free kick from which Manchester United got the seemingly vital fifth goal. It's a little bit wider for Liverpool to take on the direct approach.
บอลอยู่ที่เทนส์โอ้
He wasn't quite lined up to hit it properly there. His shin almost.
คือในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของแมนยูนะฮะ ที่เขาปรับทีมชุนทัพได้ดี กว่า
Minute left for Manchester United.
ลงตัวก่อนแล้วก็ผู้เล่นไม่ค่อยบาดเจ็บ
And they go through to the next round.
โอ้ ตัวหลักเขาอยู่ครบนะฮะอยู่ครบใช้ได้เลยทั้งไบ ยี่ทั้ง
It will give them a great bit of confidence for the Premier League as well.
ลินเดเลิฟ
เซ็งมากเลยครับ
Pogba.
โอ้โห
บรูโน่
เฟอร์นันเดสโชว์เลยฮะ
Fernandes,
และเล่นโชว์เลยครับโชว์เหนือฮะ
not really thinking about running down the clock.
โชว์เหนือจริงๆครับ
Well, he was very unhappy when he was taken off at Anfield last Sunday.
แมนยูโชว์เหนือเลย ครับ
And I don't suppose he was best pleased not to be in the starting lineup here today. But he's had his say,
จบเกมแล้วฮะอย่าง นี้
and it's the loudest shout as we stand, what, uh, twenty odd seconds away from the final whistle.
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
Williams. Oh, and he's caught.
โอ้โห จบเกมแล้ว
And uh, in the end,
ก็
he does
ตกรอบไปครับโอ้
and help Manchester United keep the ball here. And they are through.
จบเกมครับ
They beat nil rivals in a thrilling F A Cup tie here
จะจบเก้าสิบนาทีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะชนะหงแดงลิเวอร์พูลไปสามประตู
at Old Trafford. Centre stage,
สามประตูต่อสองนะ ฮะ
score the free kick to